ใจนางหน้าเจ้าแบบนั้นล่ะ ไม่เล่นในลูกบูรพานี่
ไม่อะ
ฮะ
ไม่
มันนี่มันน่ารักนะ แต่มันน่ารักเว้ย
ไม่น่ารักเหมือนลาบูบูเลย
มันเหมือนกันนะกับลาบูบูนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนตรงไหนล่ะ
บูราพา ลาบูบูใช้ชุดได้ด้วย
บูรพากันได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันใช่ได้นะลูกนี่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 มามาพอได้เลยมามานี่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 มันใจจุดได้เหมือนเลย มันเหมือนลาบูบูอะไรลูกอันนี้เห็นไหม
ไม่เหมือน
ใจไม่เหมือนตรงไหนอะ
ลาบูบูต้อง ติดกิ๊บอะไรได้ด้วยใส่แว่นน่ารักน่ารักได้ด้วย
เวลา ลาบูบูใจอันนี้ก็ใจเวนได้เดี๋ยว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 ใจเวนติดกิฟน่ารักนะถ้าติดกิฟมันต้องอย่างผมผมติดกิฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจได้ใจได้นี่ใจได้เมื่อไรลูกเอ้ยอันนี้ก็ใจได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่าใจน่ารักเลยวันนี้น่ารักเลยนี่เห็นไหมน่ารักเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเหมือนลาบูบูเลย
ไม่เหมือนก็แล้วก็ไม่น่ารัก กิ๊บ
ฮะ
เพราะว่าไม่ติดกิ๊บ
ไม่ติดกิฟ
ค่ะ
ลาบูบูมันติดกิฟได้กันเนอะ
ค่ะ กับไซแวน
อันนี้ก็ติดได้ นี่ก็ได้แหวนได้นี่ปลดเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเลยแหวนใจแหวนใจแหวนแม่เอ้ยมันก็ง่ายหายเลยลูกเอ้ยเฮ้เดี๋ยวปลดได้เลย เฮ้น่ารักเลยเห็นไหมปลดได้แหวนดิ
ยังไม่น่ารัก
อ๋อไม่น่ารักเรา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ได้เลยไอ้ได้เลยตรงนี้อ่าตีขาดผมตีขาดผมเฮ้ใช่ตีขาดผมลงไปกันเฮ้ เห็นไหม
ไม่น่ารัก
ไม่น่ารักตรงไหนวะ